สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่นางจ้ามื้อนี้ได้ซอยจุจ้า มีเนื้อ มี30จีบเป็นบ่จ้า
จ้า30 กีบ
แล้วก็ตับจ้ะพี่น้องจ้า
ผ้าขี้ริ้ว
มะระก็อยู่แถวนี้นะจ้ะ นี่มะระขี้นกน้ำพี่น้อง โอ้ย
นั่น ตกแล้ว
กระเทียมบักพริกอยู่ข้างๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกัน ไปเจ็บสิกินหยังก็กินไปเลยจ้ะ
มาจ้าพี่น้องจ้า
แม่น
มาจ้ามาจ้า
พันเลย พันใส่กับพริกพี่น้อง ใส่ไปเลย เป็นไงแม่
แซ่บ
น้องเฮ็ดแซ่บบ่
ขม ขมน้ำจ้ะ อืม เนาะ
กินกับมะระแซ่บด้วยเนาะ
จ้ะ ผ้าขี้ริ้วตับพี่น้อง
แบ่งคนละครึ่งกับลูกชายจ้ะ เพิ่นบ่มาออกกล้อง เฮ็ดแจ่วอ่ะ อิหยังก็ไม่แจ่ว แจ่วพริกส้ม กับ แจ่วเพียขมให้เพิ่นจ้ะ ก็ได้กิน อันนี้สิเหนียวๆ30 กรัม ดังกึบๆ
ค่ะแม่น แซ่บแบบเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันจ้ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นมากินดิบด้วยจ้ะเด้อ
แม่น ซอยบางๆ พอกินแซ่บๆ
แซ่บ ตับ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 
แซ่บป่ะแม่
จ้ะ
น้องว่ามันขมพอเด้
ขมดำเลยจ้ะดี
ไม่เจี๊ยบมาก
แซ่บ
แซ่บเลยพี่น้อง
ขมๆนัวๆเนาะ
แม่น กระเทียม
จ้ะ
ไม่เจี๊ยบ
ขอบคุณจ้ะ
แม่เพ็ญมากินจ้ะ วิอันนี้เฮีย
อย่างเฮียนะ
อะไรเองจ้ะ ทำให้เจ็บ ไปสวยจ้ะพี่น้อง ได้ไหมทำนี่นะ ว่ามันตื่นสวยเดียตื่นสวยอีหลีจ้ะ
ก็บ่แม่นตื่นสวยดอกตื่นสวยดีจ้ะ ตื่นสวยจนว่าบ่ทันไปเลยนะจ้ะจนว่ามันหมดก่อนเลยเนื้อ เอา บ่ขึ้นเนาะบัดนี้ เอาไปแล้ว
นอนตี 3เนาะแม่ สิไปตื่น6 โมงเช้าเด้งแหน่ถ้านอนบ่เพียงพอเป็นไงจ้ะ คนเห็นงานยามมื้อคืนเนาะ พี่น้อง
คือบ่ได้ว่าหยังจ้ะ เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังว่าตื่นสวย บ่ทันเนี่ย
เวียกไผเวียกมัน งานไผงานมันคนละเวลา
จ้ะ นี่แซ่บคักเด้เนาะ
เพียตับมา
จ้ะ
กินเมื่อโลด แซ่บดี ว่าหลาย
กินซอยแหน่
ไปกินปานนี้อยู่
บ่แม่นให้กินผู้เดียวเด้ กินซอยกัน เอาให้มันหมดนะ
ขมขมแซ่บพี่น้อง สำหรับผู้มักเนาะแต่แม่เพ็ญว่า คันแม่เพ็ญเฮ็ดกินผู้เดียวแม่เพ็ญสิบ่ใส่ขมปานนี้ เราบ่ได้ยิน แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบกินต่างกันดีจ้ะ
บ่ขมก็บ่แซ่บนะจ๊ะบ่ต้องขมขม กินซอยแหน่
ว้าว
สั่นอ่ะ
ไม่หลายดีแหละแม่ แซ่บดี
กินซอยแหน่มันสิบ่แซ่บ เอาเร็วๆ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บ
คือว่ากินซอยกินนำกัน
กินนำกัน ขมเลยพี่น้อง คือเฮ็ดได้ขมอำลำที่มันจ้ะ
เพียเพิ่นกลม ต้มสุกเลยจ้ะ กินบ่ราคาแค่นั้น ของดิบยวนผู้มักเนาะ เอาน้องให้แม่ตับน้องกินอันนี้
นะ ครับ
เป็นไง
ครับ เอาให้หมดผัก เยี่ยม มันหยังนี่แม่อู้ใส่ ใส่พี่น้องใส่
น้องพอแล้ว กินตับอันหนึ่ง
บ่หาแต่กินพริกหน่วยยากดอกจ้ะมันเผ็ดแล้ว
แม่น พี่กลัวเอาเด่น
หมด
แม่กินหมดแน่นึงนั่น
มันยังอยู่ติ เอาจ้ะ แซ่บ
เมื่อละพี่น้องยังแต่เนี่ยบ่กินดอก <laughs> มะระก็ยังอยู่ กินบ่หมดดอกพี่น้อง แซ่บบ่แม่
แซ่บคักจ้ะ
พี่น้องจ้า
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้แซ่บแซ่บ อย่าลืมผ่านกดกระดิ่งด้วยพี่น้อง เพื่อที่บ่พลาดคลิป ใหม่ๆแต่ละมื้อของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ